ได้ได้ได้เอาพอได้
อุ้ยกลัวกลัวกลัวโดนอ่ะ
แต่ต้องให้อยู่ในอุ้งมือตลอดนะ ไม่ให้ไหลออก
To try like keeping your hands like
สำหรับเชฟเอทีโจนะคะเขาบอกว่าเขาได้เรียนรู้วิธีการทำแป้งแล้วเนี่ยเขารู้สึกว่ามันยากมากๆเลย เพราะว่ามันต้องเรียนรู้วิธีการในการเลี้ยงแป้งให้ได้
Uh, oh, oh, what's that?
Still can do something.
ที่เราคิดว่าสายไหมทำยากดึงใช้แรงมากขนาดนั้น แต่การทำแป้งยากกว่าหลายเท่าครับตอนที่ดึงขึ้นมาเนี่ย มันยากมากๆมันต้องมีจังหวะ
ทำได้แล้ว เฮ้ย
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละได้ได้
โห เฮ้ย สำหรับกุ๊กนะคะกุ๊กรู้สึกว่าก็ยากมากเหมือนกันค่ะ เพราะว่ารอแซะแป้งจากพี่ออฟทำเนี่ยนานมากเลยค่ะ
อ๋อพี่ออฟทำนานเหรอ
โอ้โห เนี้ยอยู่เนี้ย
<laughs>